ทะเลยังไง
สวัสดีค่ะ
ทะเล
สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ
ทะเลมันไกลกัน
อะไรอะไร
ทะเล ทะเลมันไกล
ทะเลมันไกลเกิน ก็รู้อยู่ทะเลมันไกลเกินแล้วจะจะแอวไปทำไม <laughs> เอาสวัสดีจ้าสวยๆงามๆคำแพง หันหน้ามาชุดสีชมพูวันนี้นะคนสวยสวัสดีจ้าสวยๆหน่อย
วันนี้ลูก
เอาสวยๆสวัสดีจ้าสวยๆทำยังไง คำแพง ไม่เอา นี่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 
แต่น้อย
เอาบ่ทำงานซอยแม่แม่บ่พาไปเที่ยวเด้ มาเร็วๆสวัสดีจ้า เอฟ ซี ก่อน
อยากขี่
สวัสดีจ้าเร็วๆบ่เฮ็ดตามอีหลีค่ะ
อยากขี่
เงึดหลาย แห้งไงแห้งเว้ายาก ค่ะ เอฟ ซี คำแพงแกงส้ม วันนี้แม่เพนจะ นำเสนอแนวทางนะคะ ลาวพัฒนาของพ่อช่างคม อาจารย์ต้อยร้อยเอ็ด อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์และของ @มารวยนะคะ เอฟ ซี คลิปนี้มีสี่สำนักด้วยกันนะคะแม่เพนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ เนาะ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางกันว่าเบิ่งคำแพงแกงส้มกำลังดื้อกำลังมึนค่ะ เล่นคุยาง มีมีหยังก็เอาออกมาเล่นจนเบิดเฮียนแห้งหน่อยแห้งหาแต่แนวหก เห็นบ่ค่ะ เอฟ ซี เบิ่ง พุ่น เอาเฮ็ดหยังต่อบัดนี้ เบิ่งซอยเนี่ยค่ะเอาจักจะเอาโทรศัพท์จักจะเอาสมุดอ่านกอไก่เร็วๆอ่านเร็ว อ่านกอไก่ก่อน วางโทรศัพท์อ่านหนังสือ อ่านเร็ว อ่านแรงๆเสียงดังๆ
ก็ไก่แค่เรา ก็ขวดของเรา
ขอขวดของเราแล้วต่ออ่านต่อ
ข้างของของ เอีย
คอควาย
นี่อะไร
คอคน
ข้างของของของ
อ่านไปทีละนะ
นี่แดง นี่อะไร
ชอเชอ
คือคือกัน
ยอหญิง
หลวงพ่อ
ดอสดา
ของพัง
ตอประตัก
หนหัน
ทอฐาน
ข้อลบ
ทอนางมนโท
น้องสาว
ทอผู้เฒ่า
อืม
นอเนน
ไม่มอง
ดอเด็ก
น้อยบน
ตอเต่า
หลังห้อง
ทอถุง
เจ็บถุงหกถุง
<laughs> ถ้าถุงแบบถุงแบบถุงโอเคค่ะเดี๋ยวแม่มามาอ่านหนังสือด้วยนะคะแม่ไปทำงานก่อนนะคะ
นี่
อะไรนั่น ถ้าถุง
อันนี้เป็น นี่เก็บถุงอยู่นี่
หยับถุงอยู่นี่ <laughs> ผมยังเก่งส้มโอเคค่ะ
เรา
เอฟ ซี
เราหาที่เก็บชน
มีตัวเลขน้องกันเนาะทหารอดทนนะขาไกลห่าง นี่เนาะค่ะ เอฟ ซี หลังจากให้เบิ่งคำเพลงแกงส้มตัวยุ่งตัวซนประจำบ้านแล้วก็มาเบิ่งเอาตัวเลขผลงานลาวพัฒนางวดวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมากันก่อนเนาะก็มาเบิ่งค่ะเลขหกตัวออกที่ห้าเก้าเก้าหกเก้าสอง ห้าตัวเก้าเก้าหกเก้าสอง สี่ตัวเก้าหกเก้าสอง สามตัวบนหกเก้าสอง สองตัวบนเก้าสองและสองตัวล่างก็คือเก้าหกนั่นเองนะคะ มาเบิ่งของพ่อช่างคมงวดที่แล้วให้มา วิ่งลูดหกกับเจ็ดเนาะเด่นหกหกมากค่ะเนาะหกมาลาง จับคู่ชุดสองตัวบอเข่าเนาะแต่ว่าเข้าชุดสามตัวโต๊ดเนาะเลขออกหกเก้าสอง อันนี้จะเก้าหกสองผู้ใดไปตัดเล่นก็จะได้ทั้งบนและล่างเนาะเพราะว่า นี่ค่ะเก้าหกเก้าสองเนาะนี่บนเก้าสองล่างเก้าหกเนาะผู้ใดไปตัดเล่นก็จะได้บนได้ล่างนะคะส่วนเลขฝันบอเข่าค่ะของพ่อช่างคมนะคะ @มารวยให้แปดมาตัวเดียวหลุดไปสามงวดสี่งวดแล้วเนาะ ของ @มารวยค่ะช่วงนี้หลุดบ่อยค่ะได้หลุดแล้วจะหลุดเนาะสังเกตบางของแต่ละสำนักคือของลุงโชคดีคือกันเนาะ หลุดแล้วก็หลุดบ่อยมากค่ะ กับของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดให้มา ลาวพัฒนาเจ็ดกับแปดงวดที่แล้วก็หลุดนะคะบอเขาค่ะ อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์บนให้แปดบอมาล่างให้หนึ่งก็บอมานะคะ เอซีบอเขาค่ะ อ่ะได้ผลงานของสี่สำนักงวดที่แล้วแล้วมาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่สิบสี่ของวันพรุ่งนี้นะคะ เอฟ ซี วันนี้แม่เพนลงให้ก่อนเลยเนาะสี่สำนักเพราะว่ามาก่อนเพื่อนค่ะ เอาของพ่อช่างคมไปก่อนเนาะค่ะเจ้าแรกก็คือ ให้มาวิ่งลูดลาวพัฒนาวันที่สิบสี่ตุลาคมสองห้าหกเจ็ด ห้ากับหก ส่วนเลขติด เจ็ดแปดเก้าจับคู่ห้าเจ็ด ห้าแปด หกแปด หกเก้า ห้าเก้า หกเจ็ดเนาะ ชุดสองตัวเน้นให้หกแปดและหกเจ็ดนะคะ ส่วนชุดสามตัวเน้นที่สี่หกแปดลองมาก็คือศูนย์ห้าเก้านะคะ งวดนี้มีตัวกันก็คือสองแปดนั่นเองนะคะ เอฟ ซี ของพ่อช่างคมค่ะ วิ่งลูดเด่นที่หกนะคะ ค่ะงวดที่แล้วให้วิ่งรูดเด่นหกรองเจ็ดเด่นตัวเด่นมาเนาะมาหกมาล่างจับคู่ชุดสองตัวบเข่าแต่ว่ามาเข่าชุดสามตัวโต๊ดขันผู้ใดไปตัดเหล่นเด้งบนล่างนะคะ ส่วนงวดนี้ห้ากับหกเด่นหกรองห้านะคะ เอฟ ซี จับคู่ชุดเน้นจะเป็นหกแปดหกเจ็ดเนาะ ชุดสามตัวสี่หกแปดและศูนย์ห้าเก้าตัวกันงวดนี้สองแปดนะคะ ชุดสามตัวเน้นให้ที่สี่หกแปดเนาะงวดที่แล้วนี่เน้นที่เก้าหกสองก็เข้านะคะ ชุดสามตัวค่ะ ได้แล้วก็ของพ่อช่างคมไปต่อกันเนาะ ของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดงวดนี้ให้มาวิ่งรูดสามกับสี่ จับคู่สามศูนย์ศูนย์สาม สามหนึ่งหนึ่งสาม สี่หนึ่งหนึ่งสี่ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้าส่วนเลขวินมีสามสี่ห้าศูนย์หนึ่งนะคะ งวดที่แล้วให้เจ็ดกับแปดบอมานะคะตัววิ่งตัวลูดก็หลุดจับคู่ก็หลุดนะคะเลขวินก็หลุดเนาะ งวดนี้ให้สามกับสี่ จับคู่ที่สามศูนย์ศูนย์สาม สามหนึ่งหนึ่งสาม สี่หนึ่งหนึ่งสี่ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้าเลขวินมีสามสี่ห้าศูนย์หนึ่งนะคะ ได้แล้วก็แคปหน้าจอเอาของพ่อช่างคมและอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดเนาะลาวพัฒนางวดวันที่สิบสี่ตุลาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ เอฟ ซี อ่ะ แคปหน้าจอค่ะ
แม่ไม่เป็นไร ไม่เอาไหน เอาไหน
ไม่เอาค่ะ
เอาไหน
โอเคนะคะ เอฟ ซี ไปต่อค่ะแม่ทำงานอยู่ลูกอย่ามาคุยกับแม่ ให้แม่ทำงานเสร็จแล้วค่อยมาคุยกับแม่นะคะ อ่ะมาเอาตัวเลขแนวทางของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์กันต่อเลยเนาะงวดนี้ลาวพัฒนาของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ให้บนวิ่งสี่กับหก หลักร้อยมีหกกับแปดหลักสิบมีสี่กับหกหลักหน่วยมีศูนย์กับสี่ จับคู่ให้สามตัวบน แปดสี่ศูนย์แล้วก็แปดหกศูนย์ ชุดสองตัวมีสี่ศูนย์หกศูนย์และสี่สี่เน้นให้สี่ศูนย์และหกศูนย์นะคะบนค่ะ ส่วนล่างค่ะล่างวิ่งสี่กับหก จับคู่ เออหลักสิบเนาะหลักสิบมีสี่กับหกหลักหน่วยมีแปดกับหกนะคะจับคู่ให้สี่แปดหกแปดและสี่หกนั่นเองนะคะ เอฟ ซี นะคะเน้นที่สี่แปดและหกแปดค่ะ ส่วนงวดที่แล้วของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ก็หลุดนะคะบ่เข้าค่ะ งวดนี้เอาใหม่แก้มือใหม่เนาะ บนวิ่งสี่กับหก หลักร้อยมีหกแปด หลักสิบมีสี่หก หลักหน่วยมีศูนย์สี่ ชุดสามตัวแปดสี่ศูนย์และแปดหกศูนย์ ชุดสองตัวสี่ศูนย์หกศูนย์และสี่สี่ เน้นที่สี่ศูนย์และหกศูนย์ ส่วนล่างวิ่งสี่กับหกจับคู่ สี่แปดหกแปดและสี่หก เน้นที่สี่แปดและหกแปดนะคะ
ไม่เปิดให้หน่อยสิ
ไปต่อค่ะ ต่อของ @มารวย งวดนี้ให้วิ่งลูดสองตัวเดียวนะคะ สองตัวเดียวบนล่าง จับคู่แปดสองเจ็ดสองหกสอง ห้าสองศูนย์สองและสี่สองนะคะ งวดที่แล้วแปดตัวเดียวหลุดนะคะบ่เข้า งวดนี้ให้สองตัวเดียวค่ะ จับคู่แปดสองเจ็ดสองหกสอง ห้าสองศูนย์สองและสี่สองนะคะ อ่ะ เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอเอา ลาวพัฒนาของ @มารวยและอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์งวดนี้นะคะ แคปหน้าจอแล้วงวดนี้แม่เพนก็ขอให้ทุกคนโชคหมานแตกสามตัวบนอีกเด้อนะคะ ของช่างพ่อช่างคมน้องงวดที่แล้วก็แตกสามตัวบนเลย งวดนี้ขอให้แตกอีกนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ